ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับรายการ BabeHaHa Channel อีกรอบนึงนะครับ ต่อ ต่อ Terraria กันเลย จาก part ที่แล้วเราได้สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งข้อมูลผมก็ศึกษาเพิ่มมาแล้วนะ ก็เล่นเป็นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นไม่มากหรอกครับ หลังจากที่ part ที่แล้ว อัพไปก็มาเล่นต่อกันเลย เออ แป๊บนึงนะครับ ผมขอทำอะไรแป๊บนึงงั้น ขอ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนนู้นเลยละกัน ตอนที่ผมมาแล้วนะครับ โอเคมะ โอเคนะครับ มาต่อกันเลย ขออภัยครับ เมื่อกี้ ทำธุระแป๊บนึงครับ อ่า วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะมาหาแร่กันนะครับ หาแร่เดินทางสำรวจไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากครับ นี่กระต่ายน้อย ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำเจ้า ว้าวกล่อง มีอะไรมั่งเนี่ย ทอช Builder Potion Wooden Arrow Rope General Gelanate ไม่รู้ครับ อ่านไม่ค่อยออก Guide Plant Fiber มันคืออะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อุ้ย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  อุ้ยมันมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอย่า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 เล่นไม่เป็นครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ตายยากซะเหลือเกินซอมบี้ แต่ผมต้องทำดาบแล้ว เผื่อมัน damage มันจะแรงขึ้น ว้าว กระต่ายน้อย น่ารัก ได้เวลาตัดไม้แล้วสินะ เออ ว่าแต่ part นี้เราจะมาลงเหมืองไม่ใช่เหรอ เดินสำรวจได้ก็ดีนะ ไม่ก็เดินสำรวจอย่างเดียวนั่นแหละ ไอ้ดาว ว้าว ดาวสองดวง โอ้ ช้าหน่อยซอมบี้ อันนี้เรามาเดินสำรวจอย่างเดียวดีกว่า เหมืองค่อยลงที่หลังก็ได้ โอ้นี่น้ำอะไรเนี่ย นี่อะไรนี่ เดินหากล่อง ไปเรื่อยๆ แล้วนี่ทำไมมันเป็นทางตันเนี่ย อ๋อแล้วผมจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ งงตัวเอง เดินมามั่วๆ มีวิธีกลับนะ แต่มันน่าเกลียด ผมไปดีๆดีกว่า เออ มันก็ขึ้นยากอยู่นะครับ ไม่รู้จะยังไปทางขวาไม่ได้นะครับ ต้องใช้การต่อตัว ต่อบล็อกไป อู้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อู้จะตาย จะตาย ไม่ได้ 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 ต้องรีบกลับบ้านด่วน ว้าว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  อู้จะตายแล้ว จะตายแล้ว อู้ เอ่อ เอ่อ สุดท้ายก็ตาย ไปครับ รีบเก็บของก่อน เก็บของเสร็จแล้วมานี่กลับบ้านมาก็จบ part เลย นะครับ คลิปช่างละยาวเหลือเกิน ว้าวว้าวจะตายไปรอบที่สองไม่ได้ โอ้ รีบกลับบ้าน เรามียาอยู่นี่หว่า โอ้กินเพิ่มเลือดโคตรไวเลย งั้นผมขอจบการ cast Terraria เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย part หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ